สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่1ข้อ24 25วันก่อนเราได้มีโอกาสจะพูดมุมมองของโยเซฟในการแก้ปัญหาเราได้มีโอกาสจะพูดถึงมุมมองของทูตสวรรค์ที่ได้ชักชวนโยเซฟให้ทำพันธกิจในข้อ24 25 2ข้อสั้นๆนี้พระคัมภีร์บอกว่าโยเซฟตื่นขึ้นมาก็กระทำตามคำที่ทูตของพระเจ้าสั่งนั้นคือรับมารีมาเป็นภรรยาแต่ไม่ได้สมสู่กับเธอจนประสูติบุตรชายแล้วโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซูสังเกตพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะสังเกตว่าโยเซฟเป็นแบบอย่างของการกระทำตามจริงๆครับอันที่หนึ่งเขาเข้าใจ ข้อ24บอกว่าครั้นโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำของทูตที่สั่งมาทำไมเขาเข้าใจแบบนั้นครับเพราะเรารู้ว่าคนที่จะปฏิสนธิมาในครรภ์ของมารีเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์และจะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกดังนั้นเองเขาเองเข้าใจเหตุผลเหล่านั้นความเข้าใจมันเป็นสิ่งสำคัญมากในการตัดสินใจกระทำตามอะไรสักอย่างดังนั้นเองความเข้าใจจึงเป็นเรื่องจำเป็นมากครับเวลาที่เราจะต้องอธิบายให้คนเข้าใจบางทีอาจจะต้องเสียเวลามากพอสมควรสำหรับบางคนสำหรับโยเซฟไม่ต้องเสียเวลามากแค่ปรากฏในความฝันทูตสวรรค์พูดเพียงไม่กี่ประโยคก็ทำตามแล้วแต่บางคนต้องใช้เวลาสัก 4-5 เดือนกว่าจะเข้าใจว่าอะไรคือเหตุผลนั้นไหนก็ตามครับมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่ายอมจำนนกับพระเจ้าหรือไม่ นะครับจะนานแค่ไหนก็อยู่ที่เขาจะต้องเข้าใจชัดเจนว่ากำลังทำอะไรและทำไปแล้วมีผลอะไรเกิดขึ้นพระคัมภีร์ในข้อที่20ถ้าเราย้อนกลับไปพระคัมภีร์ว่าโยเซฟยังคิดอยู่ก็ทูตสวรรค์ก็ได้มาปรากฏกับเขาในความฝันแค่มาในความฝันและบอกว่าเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์จะเป็นโดยบัตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะครับขอบคุณพระเจ้าเขาเป็นคนที่ฟังปั๊บเขารู้นะฮะรู้ว่าอะไรคือเสียงของพระเจ้าการเข้าใจต้องแยกแยะได้นะฮะอะไรถูกอะไรผิดอะไรสำคัญไม่สำคัญอะไรที่ต้องมาก่อนมาหลังเราเองต้องเรียนรู้จากการแยกแยะให้ได้การเข้าใจไม่ใช่เรื่องของความรู้แต่ความเข้าใจเป็นเรื่องของการรับผิดชอบชั่วดีรู้ผิดรู้ถูกนะครับเราก็จะสามารถจะเป็นเหมือนโยเซฟได้คงจำได้ว่าหลังจากนั้นในมัทธิวบท2ข้อ13เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือทูตสวรรค์ก็มาบอกโยเซฟในความฝันอีกครั้งบอกว่าพาพระกุมารหนีไปอียิปต์แปลว่าโยเซฟเป็นคนที่คุ้นเคยกับเสียงนี้มากทั้งสองครั้งเป็นความฝันทั้งนั้นเลยคนทั่วไปฝันมากคิดมากอะไรอย่างนี้นะครับแต่โยเซฟแยกแยะเสียงนั้นอย่างเข้าใจขอบคุณพระเจ้าครับนี่คือสิ่งสำคัญมากความเข้าใจมันเป็นเหตุทำให้เรากระทำตามอย่างชัดเจนประการที่2ครับเขาให้เกียรติพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเหตุผลที่โยเซฟไม่หลับนอนกับมารีจนประสูติบุตรเพราะรู้ว่าอะไรควรอะไรควรให้เกียรติอะไรไม่ควรให้เกียรติเรารู้ว่าโยเซฟเป็นคนที่มีธรรมะและรู้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ขนาดไหนและเขารู้ว่าเขาควรจะให้เกียรติพระเจ้าอย่างไรโยเซฟยอมสละทุกอย่างในสิ่งที่เขาสามารถทำได้เพราะเขาให้เกียรติต่อพระเจ้าให้เกียรติต่อทารกที่จะบังเกิดมาก็คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของโลกสิ่งที่3ครับก็สนใจรายละเอียดนอกจากจะ ตั้งชื่อบุตรนะว่าเยซูผ่านมากี่เดือนครับผ่านมาหลายเดือนเราไม่รู้ว่าตอนที่โยเซฟรู้ว่ามารีตั้งครรภ์นั้นไม่รู้ว่ากี่เดือนเราจะเป็น 4-5 เดือนแล้วถ้าเป็น5เดือนก็อีก4เดือนเขาก็ยังจำสิ่งที่พระเจ้าบอกได้ก็คือให้ตั้งชื่อบุตรว่าเยซูโยเซฟใส่ใจรายละเอียดและทำตามรายละเอียดนั้น อย่าลืมนะครับว่าในตระกูลของโยเซฟปกติแล้วเขาจะมีชื่อของบรรพชนอยู่ตรงนั้นแต่เยซูไม่ได้อยู่ในตระกูลนั้นเลยครับแต่เขาให้เกียรติพระเจ้าในการทำสิ่งนี้คล้ายๆกับเสคาริยาที่ตั้งชื่อบุตรว่ายอนคนเหล่านี้ให้เกียรติพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับดังนั้นขอดูน้ำใจเราทั้งหลายนะครับในเวลานี้ว่าโยเซฟเป็นแบบอย่างการกระทำตามคือ 1 เขาเข้าใจ 2 เขาให้เกียรติ 3 เขาสนใจรายละเอียด เราเองในการกระทำตามต้องเข้าใจ ให้เกียรติและสนใจรายละเอียดตามพระบัญชาของพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าหลายเป็นคนหนึ่งที่เหมือนโยเซฟที่เป็นแบบอย่างของการกระทำตามประทานความเข้าใจ นำคนให้เข้าใจในทิศทางของการกระทำสิ่งเหล่านั้น ขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายให้เกียรติในสิ่งที่จะต้องให้เกียรติ พระองค์เจ้าข้าให้ข้าหลายรู้ว่าสิ่งใด ควรจะต้องให้เกียรติ ขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาที่ข้าหลายจะตระหนักสิ่งเหล่านี้เสมอ ตลอดจนพระองค์เจ้าข้าให้ข้าหลายสนใจรายละเอียดว่าจะต้องทำอะไร เพื่อข้าหลายจะไม่ได้พลาดจากพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ ขอโปรดให้ข้าหลายเหมือนโยเซฟเข้าใจให้เกียรติและสนใจรายละเอียดด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใช้พรครับ